มากันที่คุณญาญ่าครับ ก่อนหน้านี้มีปาร์ตี้สละโสดนะครับเพื่อนสาวเยอะแยะมากมายครับ happy และอบอุ่นมากๆ แต่ปรากฏว่ามีดราม่านะ ชาวเน็ตเขาวิจารณ์ชุดของญาญ่ากันพี่กี้
โอ้ยสวยแล้วล่ะคันนี้สวยสุดๆแล้ว
ใช่
อีกเรื่องราวหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วมีน้องจะมีพร้อมคิมเบอร์รี่หรือไม่ถามเลยเชิญค่ะ
เชิญครับ
สนุกมากเลย happy มาก ๆ สุดแค่ไหนเหรอคะ เหนื่อย <laughs> หนูรู้สึกว่าหนูร้องไห้ประมาณ100รอบค่ะคืนนั้น ค่ะ ตื้นตันตื้นตันใจค่ะ เป็นคน emotional ตอนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนๆค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร ดราม่าได้ค่ะ ก็ it's okay แบบสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ ถ้าคนนั้นไม่ชอบ like Belle Epoque ไม่ชอบ romantic ไม่ชอบ 19th century fashion ก็ it's okay
แสดงว่าเธอก็ท้องพร้อมคิมใช่ไหม
ย่าเป็นพวกแบบ FOMO ค่ะ like ไม่อยาก miss out แบบเพื่อนทำอะไรก็อยากมีส่วนร่วม แต่อันเนี้ยขอไม่มีส่วนร่วม เราอาจจะต้องแยกกันทำค่ะอือหือหนูขอแต่งก่อนแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นก็อีกสักพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ให้คิมหน่อยสักพักเลย
ใช่ให้คิมหน่อยสักพักเลย
อันนี้บอกหลายๆคนลุ้นวันแต่งเรา
ใกล้ใกล้มาก ๆ แล้วค่ะ ครึ่งปีแรกแน่นอนค่ะ
ปลายมีนาแล้วก็แต่งพฤษภา
ย่าไม่อยากเป็นคนหลุดอยากให้ณเดชน์เป็นคนหลุดมากกว่าค่ะ